สังคมไทยในยุคปัจจุบัน ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญ และก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมา และสร้างความหวาดผวาให้คนในสังคมทุกระดับ มีอิทธิพลต่อเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะเด็กนักเรียนในสถานศึกษา มหันตภัยจากยาเสพติด ไม่ใช่ส่งผลต่อผู้เสพเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อคนที่คุณรักอีกด้วย แนวทางที่ดีที่สุด คือการป้องกันเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ ไม่ให้เข้าไปลิ้มลองยาเสพติด การสร้างองค์ความรู้สร้างจิตสำนึกที่ดี ให้รู้ผิดถูกชั่วดีรู้บาปบุญคุณโทษ ก่อนที่จะเข้าสู่วัยรุ่น วัยหัวเลี้ยวหัวต่อ ซึ่งจำเป็นต้องสร้างความรู้ความเข้าใจ เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนอันเป็นอนาคตของชาติ
ครูแดผู้เผยแพร่ความรู้
โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนหรือโครงการ D.A.R.E ประเทศไทย เป็นหลักสูตรป้องกันยาเสพติด ซึ่งพัฒนาโดยนักวิชาการด้านการศึกษา และสอนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบ หรือครูตำรวจ D.A.R.E เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ทักษะในการปฏิเสธและต่อต้านการใช้ยาเสพติด และหลีกเลี่ยงความรุนแรง เริ่มก่อตั้งครั้งแรก เมื่อเดือนกันยายนพุทธศักราช 2526 หรือคริสตศักราช 1983 ณ เมืองลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เริ่มจากความร่วมมือของกรมตำรวจเมืองลอสแองเจลิสกับเขตการศึกษาร่วมเมืองลอสแองเจลิส ภารกิจ เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารและทักษะจำเป็นแก่เด็กและเยาวชน ให้สามารถใช้ชีวิตได้โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรือการใช้ความรุนแรง สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างตำรวจกับนักเรียนผู้ปกครองครูอาจารย์และสมาชิกอื่นๆในชุมชน ที่สำคัญหัวใจของครูตำรวจ D.A.R.E คือเป็นภารกิจและหน้าที่ ที่จะต้องติดตามดูแลแนะนำเป็นพี่เลี้ยงประคับประคองนักเรียนเด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ D.A.R.E ไม่ให้เขาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จากชั้นประถมศึกษาจนเด็กและเยาวชนเหล่านั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะรู้ผิดถูกชั่วดีจนแน่ใจว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างแน่นอน ได้ดำเนินการใน 50 มลรัฐของสหรัฐอเมริกา และอีกกว่า 50 ประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย
ประเทศไทยต้องห่างไกลยาเสพติด
โครงการ D.A.R.E นำเข้ามาในไทยเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2542 ต่อมา จึงนำโครงการ D.A.R.E เข้ามาปรับให้เหมาะสมที่จะดำเนินการในไทย เมื่อปีพุทธศักราช 2543 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มอบหมายให้กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเป็นผู้รับผิดชอบ เริ่มจัดการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นวิทยากรครูตำรวจ D.A.R.E เป็นครั้งแรก โดยคัดเลือกจากหัวหน้าชุดชุมชนสัมพันธ์จากตำรวจนครบาลตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจภูธรภาค 1-9 โดยได้รับความร่วมมือจาก D.A.R.E อินเตอร์เนชั่นแนลสหรัฐอเมริกา ส่งวิทยากรตำรวจจากเมืองลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียมาเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับวิทยากรครูตำรวจ D.A.R.E ของไทย เพื่อให้ทำหน้าที่เป็นวิทยากรครูต้นแบบผลิตครูตำรวจ D.A.R.E รุ่นใหม่ขึ้นมา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงห่วงใยพระสกนิกรชาวไทยที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหายาเสพติด อีกทั้งเพื่อเป็นการร่วมแสดงเจตนารมณ์และมุ่งมั่นเป็นพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุ 84 พรรษา ใน 5 ธันวาคม 2554 จึงได้มีการทำบันทึกข้อตกลงร่วม ลงวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย กรุงเทพมหานคร และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ร่วมเป็นภาคีในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในเด็กและเยาวชน ซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติ และให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีบทบาทในการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กับเด็กและเยาวชน ได้มอบหมายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นเจ้าภาพหลักในการขับเคลื่อน และเมื่อปีพุทธศักราช 2556 ได้บรรจุโครงการ D.A.R.E เข้าไว้ในนโยบายและยุทธศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นครั้งแรก รวมทั้งการพัฒนาครูตำรวจ D.A.R.E
ครูแด่ผู้เผยแพร่ความรู้ เปิดประตูอบรมเด็กนัก
ครูตำรวจ D.A.R.E ในตำรวจภูธรภาค 4 เริ่มเมื่อปีพุทธศักราช 2543 ได้คัดเลือกเจ้าหน้าที่ตำรวจจากตำรวจภูธรภาค 4 ตำรวจภูธรภาค 5 ตำรวจภูธรภาค 6 และกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด รวม 39 นาย ได้เข้ารับการฝึกอบรม หลักสูตรครูตำรวจ D.A.R.E ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และได้มีคำสั่งที่ 462/2543 2543 ลงวันที่ 5 กรกฎาคม 2543 แต่งตั้งให้เป็นวิทยากรครูตำรวจ D.A.R.E. เป็นครั้งแรก ถือว่าเป็นรุ่นแรกรุ่นบุกเบิกของตำรวจภูธรภาค 4 ต่อมาได้มีการฝึกอบรมครูตำรวจ D.A.R.E. ในทุกปีอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันตำรวจภูธรภาค 4 มีครูตำรวจ D.A.R.E. จำนวนทั้งสิ้น 572 นาย มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน 46,227 คน จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาครูตำรวจ D.A.R.E. รุ่นแรกๆทำงานท่ามกลางภาวะที่ขาดแคลน ขาดการสนับสนุน ขาดงบประมาณ ขาดขวัญกำลังใจ เริ่มแรกต้องใช้งบประมาณส่วนตัวในการดำเนินการ ทำให้เพื่อนครูตำรวจ D.A.R.E. หลายนายท้อแท้หยุดทำการสอนไปก็มี ปัจจุบันครูตำรวจ D.A.R.E. ทั่วประเทศที่ผ่านการฝึกอบรม รวม 160 รุ่น มีจำนวน 6,198 นาย หากครูตำรวจ D.A.R.E. ทุกนายทำการสอนตามโครงการ จะมีนักเรียน D.A.R.E. ทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการ และเป็นเครือข่ายในการป้องกันอาชญากรรมและยาเสพติดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปีละประมาณ 740,000 คน ซึ่งต่อไปในอนาคตจะมีการประเมินผลในเชิงคุณภาพ โดยมีตัวชี้วัดว่า เด็กนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ D.A.R.E. แล้ว มีจำนวนเท่าใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย และจำนวนเท่าใดที่ยังเข้าไปใช้หรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โครงการ D.A.R.E. ประเทศไทย ได้เดินทางมานานถึง 14 ปี กว่าจะเป็นที่รู้จักและยอมรับของพี่น้องประชาชน ทั้งจากทางโรงเรียน ครู ผู้ปกครอง และภาคส่วนต่างๆ 2 ปีที่ผ่านมา โครงการ D.A.R.E. ประเทศไทย ได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชา ทั้งงบประมาณ และมีการสร้างขวัญกำลังใจ ด้วยการพิจารณาความดีความชอบ ครูตำรวจ D.A.R.E. ดีเด่น และยังได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานในต่างประเทศอีกด้วย
ขอเพียงเขาและเธอลูกศิษย์มีชีวิตที่เป็นไทยสมบูรณ์ ครูแดแนวแน่แก้ปัญหา
ต้องปรบมือให้เขาส่วนหนึ่งนะ เพราะว่าในหน้าที่ความรับผิดชอบที่เขามีกับการที่จะต้องป้องปรามจับกุมคุมขังในหน้าที่หนึ่งก็หนักอยู่แล้ว วันนี้เขาต้องแบ่งภาระมาช่วยโรงเรียน ก็รู้สึกว่าเราไม่มีอะไรที่จะกล่าวได้มากไปกว่าขอบคุณคุณครูตำรวจแด
ครูแดผู้เผยแพร่ความรู้ เปิดประตูอบรมเด็กนักเรียน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพระราดอนผาไทยสงฆ์เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มาจากโรงเรียนบ้านคอนศักดิ์ตะบดูครับ โครงการแดเป็นโครงการที่ดีมาก ทำให้ผมรู้จักยาเสพติดมากมาย เช่น ยาบ้า ยาไอซ์ ฝิ่น กัญชา บุหรี่ และสารระเหยครับ และยังมีการตัดสินใจแบบแด ผมอยากให้เด็กนักเรียนทุกคนเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพลอยไพริน ปาวเน เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านขอนสักตอประดู่ เป็นสมาชิกของโครงการ D.A.R.E โครงการ D.A.R.E เป็นโครงการที่ดีอย่างหนึ่งสำหรับเด็กและเยาวชน โครงการ D.A.R.E สอนให้รู้ถึงคุณและโทษของสารเสพติด และมีการตอบรับและปฏิเสธสารเสพติดในชีวิตประจำวัน และไม่ทำให้เราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายขอบคุณ
สวัสดีค่ะที่เวลาเมาส์ข่าวเบากระเซ้าข่าวแปลกกับกะละแมและเก็บตกกันแล้วนะคะ ส่งท้ายพี่ปุ๋ยพี่จุ๋มปอยเด้งบอกแล้วบอกยาเสพติดมันเยอะขนาดนี้ มันต้องมีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดกันแล้วฮะ
โอ้โห แค่แนะนำตัวก็น่าสนุกแล้วล่ะค่ะสำหรับครูแด ย่อมาจาก D.A.R.E ซึ่งก็คือโครงการแก้ปัญหายาเสพติดที่ไทยเอาแบบอย่างจากสหรัฐอเมริกามาใช้ในบ้านเรานะคะ ใครผ่านการอบรมก็จะได้ชื่อว่าครูแดกันทุกคนค่ะ อย่างคุณโบริสคนนี้ ก็เป็นครูแดเหมือนกันสอนสนุกและก็ได้ผลขนาดนี้เลยนะคะ
บุหรี่สักมวนไหม One cigarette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 .
โอ้มันต้องมีการสอนกันแบบว่าถึงลูกถึงคนอย่างนี้ว่าสิ no no เห็นไหม no อย่างเดียวไม่อย่างเดียวเราก็ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ขอยินดีต้อนรับครูตำรวจแดรุ่นใหม่ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในอนาคต เพื่อนๆครูตำรวจแดทุกท่าน คงจะมาช่วยกันขับเคลื่อนโครงการ และร่วมเดินเคียงบ่าเคียงไหล ช่วยกันทำหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันปกป้องเด็กและเยาวชน ให้พ้นภัยจากยาเสพติด อันเป็นความหวังและเป็นอนาคตของประเทศชาติบ้านเมือง ให้สังคมเกิดความสงบสุข และเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พ่อหลวงของแผ่นดิน
เป็นทุน หนุนแนวทางผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เขาเป็นครูผู้มีหัวใจตำรวจ ทิ้งงานตรวจมุ่งหน้าไปรับใช้ชาติเติมความฝันให้เด็กน้อยด้อยโอกาสได้หวังวาดอนาคตอันสดใส ประเทศไทยต้องห่างไกลยาเสพติด พาชีวิตเยาวชนให้พ้นภัย คือภาระของพวกเราตำรวจไทย สวมหัวใจครูผู้กล้าครูแด ไกลกันดานไม่เคยหวั่นไม่พลันพรึง มุ่งไปถึงด้วยจิตใจอันแน่วแน่ ในภารกิจตอบแทนแผ่นดินแม่ ตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัว